สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ นี่เราก็จะพามาดู ท่อนะคะ เท ปูนคอกควายนะคะคอกขุดนะคะ นี่ก็6 ล้อหนึ่งนะคะ ประมาณ3 คิว 3 คิวมั้ง มาอีกแล้วฝั่งนู้น เห็นไหม ต้องซูมนะ นู่นคันหนึ่งนะคะ สองคัน ดูติดเลยข้างบน ออกได้ปะ มันเป็นยางไม่ใช่ปะ มันเป็นยางข้างบนอะ โอ้ทำถึงนี่เลย ที่นี่น่าจะเอาไว้หัวอาหารนะ ใช่ไหม เอาไว้หัวอาหารบ่ตรง บอ ไอ้ยังกะ ของหัวน้อยใจเจีย ว่าแม่นดอก โอ้เทไปแล้วนะ รถละกี่คิว ฮะพ่อ อ๋อ มันเห็นหน้าข่อยแล้วมันก็ห้องงัว มัดแล้วนะ แบบห่อนเลย ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่นะ ต่อไปก็จะไม่แฉะนะ โอ้ ปล่อยลงมาแล้วอ่ะ น้ำกระจาย โอ้ เสเนกไปตัดหญ้ามานะคะพ่อให้มาช่วย ค่าน้ำ40สองแก้ว ฮะ ค่าส่งน้ำ ส่งหอดหน้า ไม่มีไม่จ่ายไม่ต้องทวงว่าสัน พร้อมทำงานนะ ไปแล้ว
ทางไม่ทำเป็นทางรถนะครับเนาะ
จ้ะ
เป็นคอกวัวตรงนี้ทำกลายเป็นทางรถ
เมื่อก่อนแมนจ้ะ
แต่ก่อนเป็นทาง
แมน
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนเอาไม่เฮ็ดคอกใส่นี่จ้ะ แล้วก็ต่อมาอีก วันแน่แน่นะคนต่อไปพูด <laughs> ปล่อยแล้วอ๋อ ปล่อยเลย เบาๆ เอาอะไรนะ เอาอะไรไปใส่ ดูนะ โอ้โห ใส่แห้งไปเลยเฮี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 ย โอ้ ปล่อยเลยจ้ะ ดู จะม่วน <laughs> ตรงนี้น่าจะเอาไว้ใส่หัวอาหารนะคะทุกคน เอาวางไว้ที่ใส่หัวอาหาร มดมันจะได้ไม่ขึ้น โครงการพันล้านค่ะ อย่าถามนะคะว่าเงินอยู่ไหน เงินอยู่นี่แหละค่ะ อยู่ในดินนี่แหละ สร้างไว้ก็สร้างพ่อแม่สร้างไว้ก็เพื่อลูกหลานวันข้างหน้านะคะทุกคน อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ ปล่อยมาเรื่อยๆ ดูนะ บูททิศเนกอ่ะ มีสองคู่ไม่ใช่เหรอ
เรียนรู้ถึงว่าหน้ามัน
ฮะ เอาไหม เนี่ย พอยัง <laughs> ดูเท่าแก่ เท่าแก่เป็นงานบ่ เป็นงานบ่
งามบอกไป ไปกินหรอก
บ่ได้กินบ่ บ่ได้กินว่าซั่นเฮ็ดงานเบิ่งแล้วเฒ่าแก่ว่าบ่ให้กินว่าซั่นพี่จอด บ่ได้กินว่าซั่นเฒ่าแก่ว่า โอ๊ตโอ๊ตมื้อนี้โอ๊ต เฒ่าแก่มายืนคุมนะ คนจ่ายตังค์มันบ่พอ คนจ่ายค่าปูนบ่นี่ แม่น จ้ารถพี่เอี่ยวจ้ะ แกว่าแกจะมาอยู่ดิ นี่กระเป๋าตุง ยืนคุมงาน จ่ายค่าปูน <laughs> อีหลีแหละเนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
งานกัน
เป็นยัง
เบิ่งดูเราเฮ็ดงาน
เบิ่งลูกน้องเฮ็ดงาน
ไปให้การเล่นอะไรต่อไปนะครับ
500แล้ววันนั้นจ่ายหนูอยู่ได้พอ
จ่ายมัน200
200แล้วบ่เคยให้ข่อยดอก
จ่ายมัน200เลยมันก็เท่าไหร่อีก
บ่ พ่อน่ะต้องให้หนู แล้วพ่อก็หักบอกว่าให้โบแล้ว500มื้อสิได้ไหมหนูบ่มีเงินใส่อยู่ ข่อยบ่มีเงินใส่ ได้มา ดูนะเราจะเอาตังค์กับเฒ่าแก่นะคะ เร็วพ่อ สิได้บ่เอาบ่ให้ก็เกินไปแล้ววะเบิ่งเด้อเฒ่าแก่สวยเด้อพี่น้องเด้อนี่เฒ่าแก่สวยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเคลียร์ให้มันเล่น
แมลงวะแมลงบอกหนูเด้อ ไว้กับทีเนกก็ได้ จ้ะ วายได้เงินแล้วพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นี่แหละค่ะ เบิ่งเอานะคะ ไม่เลือกงานไม่อดตายไม่อดกิน เนาะ เฮ็ดงานหยังได้เงินเบิดพี่น้อง ได้เงินเบิดนะคะ เฮาบ่ต้องเลือกงาน ถึงอาจจะงานหนักหน่อยแต่ก็ได้เงินเหมือนกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ